นี่คือพาขวัญสู่ขวัญข้าวเด้อครับ พาขวัญสู่ขวัญข้าว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ขึ้นมา สร้างบ้านเฮาครับ ฝีมือ อันนี้เป็นสู่ขวัญข้าวครับ ตัวเล็ก